ครับสวัสดีครับ อู่สวัสดิ์โชคอัพอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วครับ วันนี้เรามารีวิวโชค อัพหน้า D-Max Shape D-Max Shape ตัวเตี้ยตัวสูงครับเราอัดน้ำมันใหม่ต่อเกลียวใหม่ ก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับรถตอนที่ว่าต้องการความหนืดเยอะๆจะหลังถนน หรือรถบรรทุกหรือใช้ในสนามก็ได้ครับ เดี๋ยวเรามากด test ดูครับผม กด test ดูครับ จะขึ้นช้าลงช้าครับ จะลดอาการโคลง โคลงเคงหรือกระแทกครับ นะครับ จะขึ้นช้าลงช้า นะครับ D-Max หนึ่งจุดเก้า Shape สามารถเอามาทำได้หมดครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยตัวสูง เนี่ยครับ จะขึ้นช้าครับคลายตัวช้าครับ เป็นน้ำมันกึ่งแก๊สครับ จะลดอาการโคลงเคงโยน ย้วย ได้หมดครับ เวลารถเสียอาการรถจะไม่แกว่งครับ โอเคครับ